ในห้องน้ำอะไรน่าสงสารที่สุด
โถส้วม
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าโถส้วม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ในรายการ
ขำๆตามใจหนู
ขำขำตามใจหนู
EP 3
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมตอบคำถามกติกามีอยู่ว่า
1. ใครที่คว้ากระทะได้ก่อนมีสิทธิ์ตอบก่อน
2. ใครแพ้ต้องโดนทำโทษ
3. ใครที่ได้คะแนนน้อยสุดจะต้องไปเต้นหน้าสตูดิโอ1รอบ มาเริ่มกันเลย
ข้อที่1ปลาหมึกเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
ผู้ชาย
เพราะอะไร
เพราะว่ามันมีหนวดไง
ถูกต้องอาโปตอบไม่ได้นะเพราะนะอาโปโดนทำโทษในการให้ใส่สิ่งนี้
โอ้โห
ต่อไปข้อที่2ปลาหมอ ตายเพราะอะไร
ตายเพราะไม่หายใจ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่หายใจ
อ๋อ
ถูกต้อ
เย้
ง รอบนี้บาตองตอบไม่ได้นะคะเพราะนั้นรับไปเลย
โอ้ เหมือนกันเลย
ต่อไปข้อที่3ในห้องน้ำอะไรน่าสงสารที่สุด
โถส้วม
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าโถส้วม
บาตองตอบไม่ได้นะคะเพราะนั้นข้อนี้บาตองถูกทำโทษรับสิ่งนี้ไป
โอ้
ต่อไปเป็นข้อที่4เรากินอะไรไม่รู้จักเบื่อ
เออ อะไรอ่ะ นาฬิกา
ผิดนะคนอะไรกินนาฬิกาได้นั่นคำถามนี้ไปที่อโปเล
เอ้ย
ย
กินหน้ากาก
กินข้าว
ตอบแล้วใช่ไหม
ใช่
เป็นคำตอบที่ผิด
แล้วมันคืออะไรล่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
เรากินอะไรไม่รู้จักเบื่อก็กินฟรีไง ผิดทั้งคู่ใช่ไหมนั้นรับสิ่งนี้ไป
ว้าว
ว้าว
ต่อไปคำถามข้อที่5ว่ายน้ำท่าอะไร ต้องใส่หมวกกันน็อก
ถ้าผีเสื้อ
ผิด
ถ้าจะบ้า
ถูกต้องนะ
เย้
คนอะไรอ่ะว่ายน้ำใส่หมวกกันน็อกก็ท่าจะบ้าละสิ เพราะฉะนั้นอาปอโดนทำโทษรับสิ่งนี้ไป
ว้าว
ต่อไปเป็นคำถามข้อที่ 6 นาฬิกาอะไร หายากที่สุด
นาฬิกาหาย
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคนที่ตอบไม่ได้คือบาตอง รับสิ่งนี้ไป
ว้าว นี่
ว้าว
ต่อไปเป็นข้อที่ 7 ปลูกถั่วงอกดียังไง
ได้เงินได้ทอง
ผิดนะคะ นั้นสิทธิ์การตอบจะไปอยู่ที่อาโปทันที
เพราะว่ามันงอก
เพราะว่ามันงอกใช่ไหมก็ถูกต้องนะคะ ดีกว่ามันไม่งอกไง ข้อนี้บาตองตอบผิดไปนะคะ เพราะฉะนั้นเอาสิ่งนี้ไปเลย
โอ้โห
มารีวิเซน
ต่อไปเป็นคำถามข้อที่ 8 นะคะปลาอะไรกินลูกตัวเอง
ประวัน
ผิดอีกแล้ว ต่อไปสิ่งนี้เป็นของอาปอ
ปลาหมึก
ผิดทั้งคู่เลยคำตอบที่ถูกต้องก็คือปลาใจลอยอ่ะ
โอ้โห
รอบนี้ผิดทั้งคู่ใช่ไหมบทลงโทษของเราก็คือสิ่งนี้
โอ้ย
โอ้โห
คำถามข้อที่ 9 วันอะไรไม่สมควรสระผม
วันอังคาร
ผิดนะคะ อาโปตอบได้เลย
วันศุกร์
ผิดอีกแล้วโอ้ยเสียดายจังเลย วันที่ไม่ควรสระผมคือวันพฤหัส
ทำไมอะคะ
ทำไม
เพราะวันพฤหัสสระบอดี
โอ้
ผิดทั้งคู่อีกแล้วนะ นั้นรับสิ่งนี้ไป
ว้า
ว้า
ว
ว
ตอนนี้เราก็มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วข้อที่ 10 ชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำแล้วชามสีเทาคว่ำตอนไหนนะ อาโปจับก่อนนะโปตอบได้เลยค่ะ
ความตอนเย็น
ผิด
ค่ำตอนกลางคืนค่ะ
ผิดอีกแล้ว ชามเทาจะคว่ำตอนไหนก็แล้วแต่ เราก็ไม่รู้นะเพราะไม่มีใครบอกนี่
โอ้
โอ
my god โอ้
้
ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ผิดทั้งคู่อีกแล้ว เพราะฉะนั้นรับสิ่งนี้ไป
โอ้
ว้าว เฮ้ย
เฮ้ย
ต่อไปนะ เราจะมาสรุปคะแนนกัน ผู้ที่ได้คะแนนเยอะที่สุด คือ อาโป บาตองชนะด้วยคะแนน4คะแนน ส่วนผู้ที่แพ้ก็คือ น้องบาตองนะคะ ได้ไปแค่2คะแนนเพราะฉะนั้นคนที่จะต้องไปเต้นหน้าสตูดิโอเราคือ
หนูค่ะ
เราแพ้ดิ
ตั้งแต่เห็นเธอก็
Thank you.
Il m'a dit t'es où, je te rejoins au tel. Moi je m'en bats les reins, j'ai besoin d'un vrai job. Il a vu mes copines, je crois qu'il a flashé. Je suis pas ton plan bête, à ma télé fessée. Je réponds à tes appels, tu crois que je vais la fesser. Moi je m'en bats les reins, j'ai besoin d'un vrai job. Trop tard, trop tard, je suis trop loin pour toi. Trop tard, trop tard, je suis trop loin pour toi. La plus bonne, bonne, bonne de mes copines. Oh mes copines, oh mes copines. Tu veux la plus bonne, bonne, bonne de mes copines. Oh mes copines, oh mes copines. Tu veux que bombarder, bom, bom, bombarder. Tu veux que bombarder, bom, bom, bombarder. Toi tu planes, planes, planes que la nuit, que la nuit. Tu crois que j'ai ton time à ton avis? M'appelle pas, mi amor. Je t'ai barré, mais t'en veux encore. Toi tu crois viser dans le mille. Faudra trouver un alibi.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
ให้ช่อง ARACHNE ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Je suis trop loin pour toi. La plus bonne, bonne, bonne de mes copines. Oh mes copines, oh mes copines.